อร่อยไหมลูกจิ้มดู
No. No.
อร่อยไหม อ่ามาเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะ มันบ่มีอย่างหลายนะคะ อันนี้แป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์แม่แต่ก็สิใส่ประมาณสอง สองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็สิเป็นน้ำ น้ำนี่เป็นร้อยห้าสิบประมาณนี้ และอันนี้เกลือนะคะ เกลือก็ใช้หนึ่งช้อนชา ผงฟูหนึ่งช้อนชา แล้วก็อันนี้คือยีสต์นะคะ ยีสต์แม่แต่เอาไปใส่น้ำประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้ ใส่น้ำอุ่นไม่ได้เป็นแบบนี้ ยีสต์นี่นะคะ ยีสต์ของสวีเดนเป็นแบบนี้ แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลแล้วแล้วแต่ชอบนะ บางคนก็ใส่ช้อนโต๊ะเดียว แต่อันนี้แม่แต่ใส่ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำมันนะคะ โอเค อันนี้เฮาก็สิมาร่อนแป้งกันเลยนะคะ ก็สิมาร่อนแป้ง เดี๋ยวเฮาไปร่อนแป้งนะคะ อันนี้เฮาก็เททุกอย่างใส่ใส่นำกันเลยนะคะ แล้วก็คั้นนะคะเฮาก็ล้างมือให้สะอาดๆเฮ็ดเลยค่ะ เอามือนี่ล่ะบ่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเองเนาะ ล้างมือให้สะอาดๆเพราะว่ามันสิมันสิมันสิง่ายกว่า มันสิดีกว่านะคะ แล้วก็เอาน้ำเติมเติมเรื่อยๆนะคะเฮาก็คั้นคั้นไปเนาะ ตีๆไป แต่ว่าสูตรนี้บ่ต้องคั้นมากมายเลยค่ะ แค่ว่าเสียเวลากับการเอาเอาแป้ง นี่นี่แป้งเฮาก็ได้แล้วค่ะ คือมันสิเสียเวลาในการหมักแป้งอะค่ะ เอาแป้งเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันเขาเอิ้นว่าหยัง อันพักแป้งอะค่ะ เสียเวลาในการพักแป้งนะคะ อันนี้แม่แต่ก็สิเอาน้ำมันทา น้ำมันทาก่อน น้ำมันทานี่ แล้วก็สิเอาแป้งที่มันได้นี่ค่ะ เอามาใส่ในนี้ไว้ แล้วก็เราสิพักไปก่อนชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราสิมากลับแป้งนะคะ อันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็สิเอาใส่ในในในโถนี้ไว้ มันน้ำมันหน่อยก็ซั่นเดี๋ยวแม่แต่เอาน้ำมันใส่อีกเอาน้ำมันใส่อีก น้ำมันใส่อีก แล้วก็ แล้วก็สิพักแป้งไว้ สิพักแป้งไว้นะคะ เฮ็ดแป้งให้มันเป็นก้อนๆพักแป้งไว้ เนี่ยค่ะเราก็สิพักแป้งไว้ แป้งเราก็ได้ที่แล้วนะคะบัดนี้ วันนี้แม่ไทยก็สิเอา แม่ไทยก็สิเอาน้ำมันทาโถนะคะ เพราะว่าสิเอาแป้งสิเอาแป้งไว้ไว้ในโถสิเอาแป้งอันนี้ที่มันได้ที่แล้วนี่เฮาสิพักไว้อีกประมาณสี่ ถึงหกชั่วโมง หรือไม่ก็ค้างคืนก็ได้ก็แล้วแต่เฮานะคะเฮาสิพักไว้จั่งซี้แล้วเฮาก็สิเอาแลบคลุมไว้นะคะแม่ไทยก็สิทาน้ำมันเพราะว่าเพื่อให้มันอืดขึ้นมาเนี่ยมันสิเต็มเลยนะคะแล้วมันก็สิ มันก็สิมันบ่ได้ติดเนาะแม่ไทยก็สิ เอาแลบแลบไว้
ใครที่ปลูกข้าว
อันนี้บ่มีเวลาทอดแม่ไต่ก็เลยสิหมักไว้ถึงเช้านะคะ ถึงตอนเช้าจั่งสิ จั่งสิเอามาทอด เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งกันนะคะ ถึงพอถึงตอนเช้าแล้ว มันยิ่งจะแห้งขึ้นขึ้นคักกว่านี้นะคะ อีกตอนเช้าแล้วค่ะ ก็สิมาเปิด โอ้ ในตอนเช้า แม่แต่ก็สิพาทอดตอนเช้า อันนี้ สิไปทอดกันนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เฮาก็สิมา โรยแป้งนวลก่อนนะคะ แล้วเราก็สิมาเฮ็ดให้มันเป็นโตเนาะ ให้มันเป็นโต แล้วสิเอาลงทอด โอ้โหได้แล้วนะคะ ลองชิมดู อืม กรอบ โอ้ ความนุ่มของเขา นะคะ โอ้ แต่แซ่บแห้งมากินกันเลยนะคะ ลองชิมดูนะจ๊ะ อืมอร่อย อร่อยจ้า อร่อยไหมลูกจิ้มดู
No. No.
อร่อยไหม อร่อยไหม หันหน้ามาสิ